ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็มีงานยกของลงจากเทรลเลอร์ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า รถเทรลเลอร์มีความยาว ประมาณ สิบสอง เมตรนะครับ ประมาณ สิบสอง เมตร แล้วก็ชิ้นงานก็ มาไม่ได้อยู่ตรงกลางเทรลเลอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ดิ่งลงไปให้มันได้ ช่วงกลางของชิ้นงานนะครับ เพื่อจะยก ของ ลงจากเทรลเลอร์ครับ ก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาแล้วก็ไม่ลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดเชียร์นะครับ ก็กด subscribe ไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิป ใหม่ๆนะครับสำหรับคลิป วิธีการ ยกของแล้วก็วิธีการทำงานของรถเครนนะครับ มีเทคนิคดีๆแนะนำกัน ยังไงก็ไปชมครับไปชม วิธีการยกแล้วก็ วิธีการคาด คาดเดาชิ้นงานนะครับว่า ชิ้นงานมันจะหนักเท่าไรประมาณเท่าไหร่นะครับ ไปชมกันครับ วันนี้ก็เอาของลงจากเทรลเลอร์ครับ เป็น บีมรวมนะครับบีมรวมแต่ว่าคนงานเขาอยากจะได้ ยกลงทีเดียวนะครับมัด มัดรวบเลยทีเดียว ก็จะมาดูกันว่านะครับว่าจะยก กัน ลงยังไงนะครับ นี่ก็จะเป็นเทรลเลอร์สิบสองเมตรนะครับบรรทุก ก็จะเป็น เหล็กบีมนะครับเป็นอุปกรณ์ติดตั้งของ งาน ที่จะทำอยู่นะครับ ก็มาดูกันว่า น้ำหนักนะครับมัดรวมแล้วมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ดิ่งลงตรงกลางชิ้นงานก่อนนะครับเพราะว่าชิ้นงานนี้ไม่ได้มาอยู่กลางรถนะครับ ชิ้นงานนี้มาอยู่กลางเออ อยู่ท้ายๆครับอยู่ท้ายๆไม่ไม่ได้กลางรถเท่าไหร่ เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวจะยกดูครับว่าน้ำหนักมันจะ ลอยไปถึงเท่าไหร่นะครับตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึง ตามมาดูที่หน้าจอครับ ระยะห่างอยู่สิบสองเมตรนะครับ ยืดบูมอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง นะครับยืดยืดสุดแล้วนะครับ รถบางคันก็อาจจะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสอง นะครับ แล้วแต่นะครับระยะนี้ไม่ไม่เหมือนกัน แล้วก็น้ำหนักให้อยู่ที่ น้ำหนักถ้ายกรอกเล็กนะครับก็จะอยู่ที่สี่ตันนะครับเดี๋ยวผมจะกดเป็นรอกใหญ่นะครับ ให้อยู่ที่เจ็ดตัน ไอ้ผมคาดเดาว่านะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณหก หกตันโดยประมาณนะครับหกตันโดยประมาณ คิดว่าน่าจะไม่ ไม่หนักไปกว่านี้นะครับ ยายซัก เอาผ่าห้องแน่ๆเด้อ
พาบ่
นั่นน่ะ นั่นน่ะ กระสอบหลายอยู่ เดี๋ยวให้ คนงานนะครับเขาเอาผ้ารองไอ้ผ้าใบหน่อย เพราะว่าดูดูแล้วผ้าใบจะ ไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่เพราะว่ามันมีความคมนะครับมันมีความคมของไอ้ชิ้นงาน ชิ้นงานมันมีความคมก็ต้องรองผ้านิดนึง เดี๋ยวจะเบียดให้ตึงก่อน เพื่อดูอาการ ฝั่งโน้นเลยฝั่งโน้นเลย หมุนสเก็นสเก็นหมุน ฝั่งโน้นเลยฝั่งโน้นครับ ทำให้เหมือนกันเลย อ่านะครับ บางทีคนงานเขาผูกสเก็นไม่ ไม่ถูกวิธีเราก็ต้องบอกนะครับ จะลองดูซิว่าน้ำหนักมันจะเทไปเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ จุดศูนย์กลางน่าจะ น่าจะได้นะครับน่าจะได้ ถ้ามันไม่ได้มันก็จะวิ่งหน้าวิ่งหลังนิดหน่อยครับแต่ผมเดี๋ยวผมจะตั้งบูมกลับมาจากระยะให้นะครับสิบสองเมตรเมื่อกี้ผมจะตั้งมาที่ สิบสองเอ้ยสิบเอ็ดครึ่งนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า ลอยแล้วครับ น้ำหนักอยู่ที่ห้าตัน ยังไม่สุดนะครับขึ้นไม่สุดหกตัน อ่านะครับน้ำหนัก มาหกตันจริงๆครับ จากการคาดคะเนนะครับ นี่นะครับ เรทให้อยู่ที่เจ็ด น้ำหนักมาหกนะครับ น้ำหนักเมื่อกี้ก็ หกตันพอดีครับจากที่คาดคะเนไว้ไม่ผิดพลาดนะครับ อันนี้ก็เป็นบีมรวมนะครับอาจจะมันจะวางซ้อนๆกันมา เป็นชิ้นงานเรียบร้อยแล้ว ก็จะดูยากนิดนึง แต่ถ้ามันเป็นมัดมัดมาแล้วก็มันก็จะมีป้ายบอกนะครับว่ามัดมัดหนึ่งเนี่ย น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ เป็นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับเป็นมัด อันนี้คือเขาประกอบเป็นรูปร่างแล้ว เรียบร้อยครับ ติดอะไรอีก ฝั่งนู้นสั่งให้ยกขึ้นอีกแล้วครับเดี๋ยว ขยับให้เขาก่อน น่าจะติดอะไรสักอย่าง หนุนดินครับหนุนดิน วางให้พ้น กองดินนิดนึง เพราะว่าพื้นที่ไม่ได้ปรับนะครับก็จะมีกองดินกองอะไรนิดๆหน่อยๆ โอเคครับลงเรียบร้อย จากที่ขึ้นเมื่อกี้นะครับ ลงกลางชิ้นงานพอดี จุดสังเกตก็ดูด้วย ด้วยตาของเรานี่แหละครับพยายามกะเล็งให้ได้ตรงจุดศูนย์กลาง ชิ้นชิ้นนู้นก็เดี๋ยวเขาสงสัยจะให้ โฟล์คลิฟต์นะครับ ยกลง โอเคครับสบายแล้ว ไม่ต้อง ไปยกแล้วให้ทางโฟล์คลิฟต์นะครับยกลงแล้ว เป็นชิ้นเล็กนะครับชิ้นใหญ่ก็จะ ให้ รถเครนนะครับ บริการ ยกให้นะครับ เราต้องขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้เคล็ดลับและก็ความรู้เอาไปปรับใช้นะครับในการยก การทำงานของรถเครนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ไว้คลิปหน้าผมจะมายกอะไรให้ดูมาแนะนำวิธีการยกอะไร ก็อย่าลืม กดกระดิ่งสับตะไคร้ไว้นะครับเพื่อไม่พลาดการ รับชมในคลิปใหม่ๆนะครับ ก็มีคลิป บรรยากาศการทำงานแล้วก็คลิปการ วิธีการทำงานสอนขับ รถเครนวิธีการยกของนะครับ ให้ได้ชมกันนะครับ ปะปนกันไป ท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับดูแลสุขภาพด้วย เป็นห่วงอย่างยิ่งครับขอบคุณทุกคนครับบ๊ายบายครับ